5หรือเปล่า
ลุงหมูครับเหตุการณ์ที่พลายสาริกามา
อ่า
ขอแม่ค้ากินกล้วยครับเหตุการณ์แบบเนี้ยวันนั้นมันเกิดขึ้นยังไงตอนไหนอะครับ
แม่ค้า อ๋อเป็นช่วงใกล้สว่างของวันที่15เมื่อ เขาเนี่ยกลางคืนเนี่ยพลายสาริกาเนี่ยจะออกมาเดิน ตามชุมชนบ้างอะไรบ้างนะฮะเป็นตามที่เราทราบอะเนาะทีนี้ช่วงเช้าเนี่ยเวลา
อืม
5:30เนี่ยพลายสาริกาเนี่ยออกมาจากซอยบ้านคุณลุงจะข้ามเพื่อกลับเข้าป่า
อืม
ตรงฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านดงพิทยาคารตรงนั้นก็จะมีเช้าๆเนี่ยจะมีเป็นเหมือนตลาดนัดชุมชนเรานะก็เรียกว่าตรงนั้นก็คือหมู่หนึ่งของบ้านดงตำบลสาริกาจังหวัดนครนายกเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมีอะไรออกมาใส่รอใส่บาตรบ้าง
อืม
เนี่ยซื้ออาหารบ้างอะไรบ้างพายสายกาเราก็เดินผ่านตรงช่องนั้นพอดีเลยก็เลยผ่านตรงข้างร้านที่ขายกล้วยนะซึ่งมีกล้วยอยู่สองแผงก็เขาก็เลยไปจอดเข้าไปหยุดตรงหน้าร้านแผงขายกล้วยเหมือน
อืม อืม
จะมาขอกล้วยขออะไรอย่างนี้แหละมาอารมณ์ประมาณลักษณะนั้นนะซึ่งทาง
อืม
เจ้าของร้านก็ด้วยความตกใจเนาะก็ หายตัวไปในนั้นก็เลยเป็นภาพอย่างที่เราปรากฏให้เห็นนะฮะซึ่งก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มัน
ครับ หลังจากนั้นเห็นว่าได้เดินเข้าป่าไปตอนช่วงไหนอะครับ
หลังจากที่ยืนอยู่ตรงนั้นประมาณสัก1-2 นาทีนะฮะก็มีทีมชุดเฝ้าระวังกลุ่มเพื่อนช้างนครนายกเนี่ยเป็นกลุ่มที่ติดตามคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่ขย13นะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยก็ช่วยกันผลักดันให้เขากลับแต่เส้นทางที่เขาต้องกลับก็คือด้านหลังของ โรงเรียนวัดบันดงก็จะเป็นซอยที่เข้าของมะเดื่อ
อืม
ซึ่งตรงนั้นสามารถที่จะไปทะลุขึ้นภูเขาตรงที่เป็นแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้
ครับเห็นว่าในภาพก่อนขึ้นเขาเนี่ยมีการเดินเล่นกินหญ้ากินอะไร
นะฮะ ใช่ก็มีแวะ กินอาหารของเขาตามปกตินะฮะซึ่งหญ้าตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยตอนนี้ก็จะมีพวกฝักจามจุรีอะไรพวกนี้เป็นอาหารที่เขาโปรดนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ต้นเต่าล้างเนี่ยซึ่งจะมีอยู่ตาม บ้านพักของรีสอร์ทหรืออะไรบ้างที่มีการซื้อต้นเต่าล้างมาตกแต่งพื้นที่นะแต่จริงๆแล้วเป็นอาหารที่ช้างเขาชอบนะ
อืมเลยไหม
พายสายกาจริงๆแล้วอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเราเกือบ15 ปีแล้วนะ
อืม
จริงๆต้องยอมรับว่าจริงๆปัญหาของช้างออกนอกพื้นที่อุทยานเนี่ยนะเป็นปัญหาที่มันแก้ไม่ตกมาไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะไม่ว่าจะเป็นอ่างฤาไนทางบ้านวังหมีของอุทยานชาติเขาใหญ่แถบทางวังน้ำเขียวเลยพวกเนี้ย
อืม
มันแก้ไม่ตกอยู่เรื่องนึงก็คือว่าแหล่งอาหารข้างในเนี่ยอาจจะเป็นการที่ว่าขาดแคลนพวกนี้พวกโปร่งพวกแหล่งน้ำในฤดูแล้งอะไรพวกนี้สัตว์จะออกมาประจำ แต่นี่เมื่อสัตว์ออกมาเนี่ยมันจะเป็นการที่ว่าต่อเนื่องละคือเขามาเจอด้านนอกเนี่ยอาจจะมีอาหารที่สมบูรณ์กว่าหรือเป็นอาหารที่มันมี อะไรที่มันมีความหลากหลายมากกว่าในพื้นที่อุทยานมีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์กว่าเขาเลยไม่กลับเข้าไปแต่นครนายกเนี่ยมันดีตรงที่ว่าพลายสาริกาเองเนี่ยเป็นช้างที่สามารถเข้ากับชุมชนหรืออะไรเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะ ดีกว่าที่อื่นความรุนแรงหรืออะไรที่ระหว่างคนกับช้างเนี่ยปัญหาน้อยกว่าที่อื่น
อืม อืม
หลายหลายเท่าเลยนะคนเองที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ก็พยายามปรับตัว
อืม
นะที่จะอยู่ร่วมกันกับช้างบ้างเหมือนกันก็มีการแบ่งปันบ้างบางแปลงบางพื้นที่ที่เราไม่ได้เพาะปลูกแล้วแต่ว่ามีกล้วยมีหญ้ามีอะไรล้างก็ปล่อยให้ช้างกิน
ครับ
อันนี้ก็เป็นภาพที่เราเห็นเรา ก็พอที่จะช่วยกันดูแลได้